มาพูดคุยกันดีกว่านะครับว่าฮาคิราชันสำคัญที่สุดในเรื่องวันพีชจริงหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมพยายามจะพูดให้ชัดเจนมากที่สุดเลยว่าสรุปแล้วมันสำคัญที่สุดจริงหรือไม่นะครับและถ้าจะมีฮาคิสักหนึ่งรูปแบบนะครับคิดว่าฮาคิรูปแบบไหนดีที่สุดนะครับก็มาหาคำตอบได้เลยในคลิปนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็หลังจากที่กระแสนะครับของฮาคิราชันนั้นนะครับเริ่มกลับมาโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ฮาคิราชันนั้นนะครับคุณสมบัติที่โคตรจะ rare item เลยที่แบบว่าต้องเป็นฟ้าสรรสร้างเท่านั้นคนคนนั้นนะครับจะสามารถมีได้ปรากฏว่าปัจจุบันนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองไปหมดเลยนะครับอีกทั้งยังเพิ่มพูนความสามารถมานะครับแบบก้าวกระโดดมากๆจึงทำให้ก็เลยมักจะเกิดคำถามนะครับที่น่าสนใจเลยครับว่าสรุปแล้วเนี่ยฮาคิราชันนับได้ว่าเป็นฮาคิที่ดีที่สุดเมพที่สุดในเรื่องวันพีซหรือเปล่านะครับคือ feel แบบว่าถ้าเลือกได้หนึ่งฮาคิต้องมีฮาคิราชันเท่านั้นใช่หรือไม่นะครับและฮาคิอย่างอื่นนะฮาคิเกราะฮาคิสังเกตยังเป็นฮาคิที่ยังดีโดดเด่นอีกหรือเปล่านะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยนะครับแบบจัดเต็มเลยเอาแบบมีประโยชน์มีสาระนะไม่ใช่แบบว่ามาแบบกาวๆไม่มีความลงไม่มีความรู้อะไรนะแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับโอเคหากรับชมแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยก่อนอื่นเลยนะครับผมขออธิบายไม่เยอะเนาะว่าฮาคินะครับแต่ละรูปแบบเป็นอะไรนะครับก็เผื่อสำหรับหน้าใหม่นะครับหรือคนที่ไม่ติดตามอะไรมากมายนะครับปัจจุบันก็มีฮาคิทั้งหมด3รูปแบบฮาคิเกราะฮาคิสังเกตฮาคิราชันฮาคิเกราะนั้นนะครับใช้สำหรับโจมตีและป้องกันย้ำนะครับโจมตีก็ได้ป้องกันก็ได้โดยการใช้ฮาคินะครับเคลือบร่างกายของตนเองนะครับในการโจมตีใส่ศัตรูซึ่งก็สามารถโจมตีใส่ศัตรูสายโรเกียได้นะครับที่ตอนแรกเนี่ยไม่สามารถโจมตีได้ใช่ไหมเมื่อมีฮาคิเกราะก็สามารถโจมตีได้ซึ่งอาจเป็นฮาคิขั้นสูงไปอีกหรือว่าขั้นสูงสูงไปอีกนะครับก็จะสามารถโจมตีศัตรูนะครับทำลายจากภายในได้ซึ่งอันนี้ก็คร่าวๆนะครับสำหรับฮาคิเกราะนะครับโอเคง่ายๆเลยมาต่อที่ฮาคิต่อไปนะครับก็คือเป็นฮาคิสังเกตนะครับก็ตามชื่อเลยนะครับไม่ได้แบบว่าสังเกตการนะก็คือเป็นฮาคินะครับที่ไว้สำหรับการหลบการโจมตีของศัตรูนะครับเช่นศัตรูต่อยมาก็สามารถหลบได้และยังใช้นะครับในการโจมตีศัตรูได้อีกหลายคนคงงงว่าโจมตีได้อย่างไรก็คือเมื่อมีฮาคิสังเกตที่สามารถมองเห็นอนาคตได้ก็จะรู้นะครับว่าศัตรูนั้นเนี่ยเคลื่อนไหวนะครับไปทางไหนเราก็สามารถโจมตีศัตรูได้นะครับซึ่งหากเป็นขั้นสูงขึ้นไปมันก็จะมองเห็นอนาคตอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ซึ่งอันนี้ง่ายๆเลยนะครับใช้ในการหลบศัตรูและก็ใช้ในการอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูนะครับเพื่อการโจมตีแล้วก็มาต่อที่ฮาคิต่อไปนะครับที่เป็นเพลงหลักของคลิปนี้นะครับก็คือฮาคิราชันนะครับซึ่งเมื่อก่อนพวกเราจะคิดว่าฮาคิราชันนั้นนะครับก็คือฮาคิแห่งการเก็บ creep นะครับก็คือการโจมตีศัตรูนะครับหรือการจัดการศัตรูเรือนหมื่นเรือนแสนก็คือแบบว่าประมาณแบบมาแสนฉันก็สู้ไหวเมื่อมีฮาคิราชันในการต่อสู้ ซึ่งฮาคิราชันนั้นนะครับก็จะมีขั้นสูงไปอีกนะครับก็คือถ้าไปควบรวมกับฮาคิเกราะก็จะทำให้ศัตรูนั้นนะครับติด stun หรือว่ามึนงงนะครับอาการถูกโจมตีก็เหมือนเป็นการเพิ่มพูนคุณสมบัติการโจมตีให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งคุณสมบัตินะครับของการใช้ฮาคิราชันโอเคผมจะขอพูดชัดๆเลยนะครับว่าฮาคินะครับทั้ง3รูปแบบฮาคิรูปแบบไหนนะครับสำคัญมากที่สุดผมต้องพูดตรงๆเลยว่าสำคัญหมดทั้ง3รูปแบบนะครับอันนี้ไม่ได้พูดตอบเอาหล่อเอาเท่นะครับหรือว่าเป็นกลางไม่ได้แบบว่าอยากให้คนด่านะครับอันนี้จริงๆทุกฮาคิสำคัญหมดเลยนะครับเพราะหากจะเป็นสุดยอดนักต่อสู้เอาแบบตัว top ๆของเรื่องเลยนะครับถ้าพูดถึงว่าฮาคิรูปแบบไหนนะครับสำคัญมากที่สุดผมต้องพูดตรงๆเลยว่ามันสำคัญทุกรูปแบบนะครับเอาง่ายๆเลยสมมุตินะฮาคิเกราะเนี่ยสำคัญแน่นอนเรื่องการโจมตีนะครับและการป้องกันนะครับมันสำคัญนะเพราะว่าตัวเองนั้นป้องกันการโจมตีไม่ได้โดนต่อยแล้วก็เจ็บนะครับหรือโจมตีศัตรูศัตรูไม่เจ็บมันก็ไร้ค่านะครับหรือฮาคิสังเกตที่หลายคนจะมองว่าไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่หรอกอันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะหากคุณนั้นหลบศัตรูที่โจมตีไม่ได้คุณก็เจ็บใช่ไหมอีกทั้งนะครับหากคุณต่อยหรือไม่มีฮาคิสังเกตดีๆคุณก็จะไม่สามารถอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูได้มันก็ไร้ค่านะครับในการจะโจมตีโดนนะครับมันก็เปลืองพลังกายเปล่าๆนะครับในการใช้การโจมตีหรือแม้กระทั่งฮาคิราชันหากคุณเจอศัตรูเรือนหมื่นเรือนแสนนะครับคุณจะมานั่งไล่ต่อยทีละคนนะครับกว่าจะครบแสนคนแล้วไปตบบอสอีกทีนึงก็คงจะเหนื่อยแทบเป็นแทบตายอันเนี้ยมันสำคัญหมดเลยนะครับในฮาคิราชันยังสามารถทำให้รูปแบบการโจมตีรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับเห็นไหมผมพูดมาทั้ง3รูปแบบมันสำคัญหมดเลยการจะเป็นสุดยอดนะครับนักรบนักต่อสู้ในเรื่องวันพีซนะครับถ้าหากขาดไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับการจะเป็นตัว top ๆของเรื่องได้คงจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆเลยนะครับจะพูดว่าคงก็ไม่ได้นะผมว่ายากลำบากมากๆเลยด้วยซ้ำคือมันจะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับไม่มีพลังผลปีศาจนะครับแต่มีฮาคิทั้ง3รูปแบบผมว่าเลือกฮาคิ3รูปแบบนะครับยังจะดูมีประโยชน์มากกว่าและสมมตินะครับถ้าเราเป็นโจรสลัดระดับเบเบพื้นๆนะครับไม่ได้มีเป้าหมายอยากจะยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับและถามว่าจะต้องเลือกนะครับสัก1ฮาคิแบบมันต้องมีจริงๆอ่ะ1ฮาคินะครับเลือกได้1รูปแบบนะครับถามว่ารูปแบบไหนสำคัญมากที่สุดอันนี้เนี่ยก็คือเป็นโดยส่วนตัวแล้วนะครับถ้าโดยส่วนตัวนะครับถ้าใครแบบว่าสายบวกบวกบูบูหน่อยนะครับก็คงจะเป็นฮาคิเกราะนะครับเพราะว่ามันก็สามารถโจมตีศัตรูโดนนะครับไม่ว่าจะเป็นสายโลเกียนะครับหรือว่าจะเป็นสายอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ยังป้องกันการโจมตีได้ด้วยคือมันค่อนข้างจะครบเครื่องละกันสำหรับคนคนหนึ่งนะครับที่จะมีฮาคินะครับโอเคมันได้ทั้งบวกได้ทั้งตั้งรับก็คือสามารถรอดพ้นนะครับจากความตายได้ดีนะครับกว่ารูปแบบอื่นที่มีแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าแบบว่าเป็นสายที่แบบฉันเนี่ยจะต้องรอดชีวิตนะครับในเหล่าบรรดาส้นทีนทั้งหลายที่อยู่รอบตัวก็คงจะไปแนะนำนะครับสำหรับฮาคิสังเกตนะครับเอาง่ายๆเลยนะถ้าคุณเป็นก๊อตอูซบนะครับฮาคิสังเกตคงสำคัญมากกว่านะครับอย่างน้อยหลบส้นทีนได้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีหรือนะครับใช้การลอบยิงศัตรูนะครับอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูได้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็คือมันแล้วแต่บุคคลไปนั่นแหละก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับถ้าจะให้สรุปนะครับถามว่าฮาคิรูปแบบไหนนะครับสำคัญที่สุดสำหรับใครที่มันจะยิ่งใหญ่ในเรื่องวันพีซไม่มีนะครับสำคัญทุกรูปแบบและถามว่าหากจะใช้ในการดำรงชีวิตอันไหนนะครับดีที่สุดก็คงจะแนะนำไม่ฮาคิเกราะก็ฮาคิสังเกตจึงทำให้มันก็เลยเป็นคำตอบของคลิปนี้แหละครับว่าถามว่าฮาคิราชันนั้นสำคัญที่สุดในเรื่องวันพีซจริงไหม ต้องพูดตรงๆเลยว่าไม่จริงนะครับถ้าพูดถึงตามหลักตาม basic ต่างๆแล้วฮาคิราชันจะสำคัญต่อเมื่อนะครับมีครบทุกฮาคินะครับและการที่ใช้ฮาคิราชันได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆด้วยเพราะว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่ฝึกฝนมาเพื่อจะมีนะครับเป็นสิ่งที่ฟ้าสรรสร้างมามันก็น่าจะเป็นบทสรุปครบทุกอย่างแล้วนะครับว่าฮาคิราชันในเรื่องวันพีซนั้นนะครับสำคัญที่สุดจริงหรือเปล่านะครับก็ยืนยันไปนั่นแหละครับว่าไม่จริงนะครับแต่มีมันก็ดีไงก็คือมีมันเท่แน่นอนนะครับซึ่งแน่นอนแค่คำว่าแกมีฮาคิราชันแกจะเป็นราชันหรือเปล่าผมว่าแค่มีนะครับก็ยืนตึงแล้วล่ะฉันเนี่ยมีฮาคิราชันแต่ถ้าพูดคุณสมบัติโดยรวมแล้วนะครับก็คือเทพเก่งนั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่คนคนหนึ่งนั้นควรจะมีคือไปเน้นเรื่องฮาคิก่อฮาคิสังเกตให้เทพนะครับผมว่าก็โอเคแล้วเพราะเราเห็นนะครับในเรื่องวันพีซนะครับก็มีหลายคนนี่ไม่ได้มีฮาคิราชันก็เทพได้หรือมีฮาคิราชันไม่ได้ใช้แบบ top top สูงๆนะครับแต่ไปเด่นเรื่องฮาคิก่อฮาคิสังเกตก็เทพได้เช่นกันนะครับซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่นะครับปัจเจกคนนะครับบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ก็สามารถบอกกันมาได้นะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าฮาคิรูปแบบไหนสำคัญที่สุดนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพราะอย่างที่ผมพูดหรือทำในหลายๆคลิปนะครับว่าไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเชื่อผมหมดทุกอย่างนะครับหรือใครก็แล้วแต่มาบอกคุณว่าไอเนี้ยดีที่สุดคุณต้องเชื่อสิ่งนี้เพราะอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นก็มีสมองมีความคิดของตนเองนะครับไม่จำเป็นแบบว่าคนพูดสิ่งนู้นสิ่งนี้จะต้องไปเชื่อเขาเพียงแค่ว่าต้องแบบว่าตามหลักความเป็นจริงเท่านั้นแหละก็คือแบบว่าต้องเป็นเรื่องที่เป็นจริงนะครับไม่ใช่แบบว่าไอ้เรื่องนี้เรื่องเฟกไม่จริงแล้วคุณก็ไปเชื่ออันนั้นนะผิดแต่ถ้าเรื่องไหนนะครับเป็นตามหลักความเป็นจริงแล้วนะครับแล้วคุณจะเชื่อแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพื่อนๆคิดยังไงนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้เกี่ยวกับเรื่องฮาคิและเหมือนเดิมนะครับหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับว่าฮาคิราชันในเรื่องวันพีซนั้นนะครับสำคัญที่สุดจริงหรือเปล่านะครับก็ยืนยันไปนั่นแหละครับว่าไม่จริงนะครับแต่มีมันก็ดีไงก็คือมีมันเท่แน่นอนนะครับซึ่งแน่นอนแค่คำว่าแกมีฮาคิราชันแกจะเป็นราชันหรือเปล่าผมว่าแค่มีนะครับก็ยืนตึงแล้วล่ะฉันเนี่ยมีฮาคิราชันแต่ถ้าพูดคุณสมบัติโดยรวมแล้วนะครับก็คือเทพเก่งนั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกสิ่ง